ค่ะสวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ในช่วงแรกนะคะ ของวันที่ 7 นะคะ กรกฎาคม 2565 นะคะ ซึ่งนะคะมีแนวทางนะคะ ฝากตอนพี่น้องนะคะด่วนนะคะ จากเซียนนะคะ กัณฑ์อเนกเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวเลขแนวทางที่น่าติดตามแห้งค่ะพี่น้องคะมือนี้สิมาเปิดตัวเพิ่นในคลิปแรกนะคะ เพราะว่านะคะค่ะคือพูดคุยกับเพิ่นแล้วนะคะ แนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเขามา6งวดติดนะคะ เป็นเลขตาราง6โตวนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะเนาะแล้วจังใดก็มารอนะคะ ฟังจากปากเพิ่นเลยนะพี่น้องว่า เพิ่นสิได้ฝากตอนพี่น้องเป็นตัวใดในงวดประจำวันที่ 16 นะคะ กรกฎาคม 2565 นะคะด่วนจีแห้งพี่น้องคะขามานะคะ เปิดคลิปนะคะใส่นะคะ ขอบทางเลยนะพี่น้องเนาะค่ะ เพื่อการด่วนนะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็บ้าวกุ้งผ้ารวยเลยพี่น้องคะเพิ่นมั่วหนาด่างอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเอาพี่น้องเพื่อเป็นการว่าเสียเวลานะคะไปติดตามนะคะ รับชมนะคะ โทรสัมภาษณ์เพิ่นน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้า กับ ค่ะพี่
ฮัลโหลครับผม
จ้าค่ะมื้อนี้พาแฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางนะพี่เนาะ
ครับ
จากกะมีตอนนี้นะคะ พี่สัมภาษณ์นะคะ อยู่น้ำกันนะคะ ตอนนี้มีหาช่องเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ วิไลให้โชคฉบาผ้ารวย สาวอีสานเหนือนะคะ สาวเล่าวผ้ารวยบ่าวกุ้งผ้ารวยนะคะเนาะพี่
ครับ
ค่ะ สอบถามก่อนนะพี่เนาะแนวทางพี่นี่เดินมาจักงวดแล้วค่ะ
เดินมา6 งวดแล้วครับนี่งวดนี้งวดที่7ครับ
หกงวดติดนะคะเนาะ
ครับผม
จากก็คือเข้าบนเข้าล่างบ่พี่หรือว่าแล้วแต่งวดคะ
เข้าบนเข้าล่างครับสองตัวจะเข้าบนเข้าล่างเนี่ย
อ๋อ อ๋อค่ะ คือหกงวดที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่าง
ครับผม
อ๋อค่ะ วันนี้แนวทางเป็นจังไดเนาะพี่
มันเป็นเลขคำนวณนะครับเป็นเลขคำนวณ
อ๋อค่ะเป็น
มันเป็นครับเลข คำนวณเลขตารางครับ
อ๋อเป็นตารางหกโตบ่ค่ะหรือว่าจักโตคะพี่
ทั้งหมดจะ6 ตัวครับ
อ๋อเป็นเลขตารางหกโตเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วพี่ประกบคู่ให้นำบ่ค่ะหกโตนี่ค่ะ
นี่ประกบชุดให้6 ชุดครับ2 ตัว2 ตัว6 ชุด
สองตัวหกชุดเป็นชุดบนล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีเลขวิ่งให้นำบ่ค่ะพี่คะ
วิ่ง ผมจะไม่ค่อยเน้นวิ่งนะครับ
อ๋อจะเน้นประกบคู่ให้เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผมแต่จะเอาก็ได้นะเพราะว่าผมไอ้นี่
จ้ะ อ๋อเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ลองให้ดู
จ้าจ้า
ครับผม
เอาเลขวิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะวิ่งบนล่างเนาะค่ะ
ครับวิ่งบนล่างวิ่งหนึ่งครับ
วิ่งบนล่าง วิ่งหนึ่งค่ะ
ครับ
ตัวเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
จ้าแต่ล่างเนาะพี่
ตารางมันจะเป็น ทั้งหมด6ช่อง
ค่ะพี่คะ
จากซ้ายไปขวา3ช่องลงล่าง1
ค่ะ
ครับ เลขในตารางจะมี481ครับ
481ค่ะ
แถวบนครับ
จ้า
แถวล่าง570ครับ
แถวล่าง570ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สองตัวจะมี81
81ค่ะ
48ครับ
48ค่ะ
58
58ค่ะ
57
57ค่ะ
15ครับ
15ค่ะ
45ครับ
45ค่ะ
เน้น58ครับ
เน้น58พร้อมตัวกลับบ่ค่ะนี่พี่
ครับผม กลับครับพร้อมกลับครับ
อ๋อพร้อมกลับนะคะบนล่างกลับนะคะ
บนล่างครับผม
จ้า
3ตัวมี4ชุดครับ
3ตัวมี4ชุดค่ะ
854ครับ
854ค่ะ
154ครับ
154ค่ะ
754ครับ
754ค่ะ
185ครับ
185ค่ะ
เน้นที่185ครับ
เน้น185เนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า ชุด3ตัวมี 4ค่ะ
แต่ที่ผมจับนี่ก็คือเลขในตารางหมดนะครับถ้า FC ไม่ชอบที่จับก็จับในตารางได้นะครับ
อ๋อคือว่าในตาราง6ตัวนี้มาทุกงวดอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะพี่
ครับผม
ค่ะก็คือบ่มักที่พี่ประกบคู่ให้สามารถจับเองได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะเลขวิ่งบนล่าง1เนาะค่ะเนาะตัวเดียวเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะตารางมี481 570นะคะ
ครับผม
ค่ะประกบคู่มี81 48 58 57 15 45เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะวงเน้นไปที่58เนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ มั่นใจคือเก่าว่าพี่ว่าสิเข้าอีกว่าค่ะ
ก็มั่นใจนะครับ
อ๋อมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
มั่นใจครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่คะที่เป็นแนวทางนะคะ ให้กับทางช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ที่เป็น นะคะ ให้แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ เนาะ
ครับ
อ่ะ ขอโทษครับคุณพี่ครับ คุณพี่ไอ้ซื้อหยังก่อพี่เสี้ยนหยังก่อ
ครับ กัณฑ์อเนกครับ
โอ้กัณฑ์อเนก
ครับผม
ครับครับ
จ้ะ พี่ตอนนี้พี่อยู่ไสกะค่ะพี่เซียนกัณฑ์อเนกนี่อยู่กรุงเทพปะค่ะ
อยู่กรุงเทพครับ
ค่ะ เซียนกัณฑ์อเนกเนาะ ค่ะ ค่ะ พี่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่คะ
ครับผม
ค่ะจังใดเดี๋ยวมีเพิ่มค่ะ
ถ้ายังไงก็ของผมไม่มีสรุปนะครับมีปล่อยชุดเดียวเลยไม่มี
อ๋อ
บ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่พี่
ไม่มีครับไม่มีเลขเปลี่ยนแปลงครับ
อ๋อคือว่าได้มาแล้วคือบ่มีเปลี่ยนแปลงเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้าก็คือได้ตามนี้เน้นคือเม็ดเดียวคือ58เลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ตัวอื่นเป็นตัวรองนะคะ
ครับผม
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่คะ
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะเพิ่นว่าคันผู้ใดบ่มักนะคะ ที่เพิ่นประกบคู่ให้พี่น้องสามารถจับเอาในตารางได้นะคะ ตาราง6ตัวนะคะ มาทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ6งวดติดแล้วนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะในงวดที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ของทางช่องนะคะ ที่เพิ่นนะคะ มาแบ่งปันให้พี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ สำหรับของเซียนกัณฑ์อเนกนะคะเนาะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะ ค่ะชุด3ตัวของเพื่อนนะคะ พี่น้องก็มีอยู่4หานะคะ854 154 754นะคะ ตัวที่เพิ่นวงเน้นนะคะ คือ185นะคะ ชุด2ตัวนะคะ เพิ่นฟันเน้นไปที่58นะคะ บนล่างนะคะกลับด้วยนะคะเนาะกลับด้วยเด้อค่ะ พี่น้องคะเพิ่นว่านะคะ มีโค้งเดียวพี่น้องคะบ่มีโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องมักพี่น้องชอบนะคะ สามารถหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะเนาะ เอาค่ะพี่น้องคะเขามารับชมนะคะ คลิปนี้แล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับชบานะคะเนาะกด่วนเลยค่ะพี่น้องคะค่ะ ทางเซียนเพิ่นนะคะกะว่างเป็นเวลานะคะเนาะกะนัดไว้5 โมงค่ะพี่น้องคะแอดกะทายถ้ำนะคะ กลางถนนเลยนะคะ พี่น้องบ่แม่นกลางหรอกค่ะเว่าผิดขอบถนนเลยนะพี่น้องตั้งกล้องด่วนเลยนะคะย่านบ่ได้แนวทางฝากตอนพี่น้องแฟนคลับนะคะเนาะเอาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ให้พี่น้องโศกหมานร่ำรวยสุขุสุขคนนะคะ เด้อสวัสดีค่ะ